อ่านะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นป สามทับสามทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เลยนะคะ ก็คือการหาผลคูณของจำนวน หนึ่ง หลักกับจำนวน สี่ หลักโดยการตั้งคูณนะคะ ถ้านักเรียนคูณ สาม หลักกับ หนึ่ง หลักได้เนี่ยนักเรียนก็จะคูณ สี่ หลักกับ หนึ่ง หลักได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าตัวคูณเป็น หนึ่ง หลักเนี่ยนักเรียนไม่ยากเทคนิคเดียวกันนะคะ แต่ว่าที่ยากขึ้นไปอีก step หนึ่งก็คือคูณสองหลักนะคะ ตัวบนจะเป็นกี่หลักก็แล้วแต่แต่ตัวล่างคูณสองหลักเนี่ยนะคะ มันก็จะเริ่มยากขึ้น แต่ว่ามันไม่ยากสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจนะคะ ขอให้นักเรียนมีความพยายามนะคะ แล้วก็ดูวิดีโอสำคัญที่สุดเลยในการเรียนคณิตศาสตร์ นักเรียนต้องได้สูตรคูณอย่างน้อยแม่เก้านะคะ นักเรียนต้องได้สูตรคูณเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าสูตรคูณเนี่ยไม่ได้เรียนเรื่องการคูณอย่างเดียว ได้เรื่องการหาร ได้เรื่องเอ่อเศษส่วน ได้เรื่องทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงปิดเทอมนี้ครูย้ำเลย ย้ำมากๆเลยว่านักเรียนจำเป็นต้องท่องสูตรคูณให้ได้อย่างน้อยแม่เก้านะคะ แล้วเดี๋ยวเปิดเทอมมาเราลองมาเทสกันนะคะว่านักเรียนจะได้สูตรคูณถึงแม่เก้าไหมนะคะอ่ะตอนนี้วันนี้เราไปทำแบบฝึกหัดในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กันนะคะ เดี๋ยวคุณครูทำให้ดูนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เอ่อ ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะคะ ครูข้ามไปเลยเพราะว่าแบบฝึกหัดเหมือนกันนะคะ ครูข้ามไปที่หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เลย เพื่อที่ว่าจะพาทำพานักเรียนคิดในหน้านะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เนี่ยเป็นการคูณที่น่าสนใจ เพราะว่านักเรียนค่อนข้างจะไปเจอนะคะ เยอะในอนาคตแล้วก็สามารถคิดเร็วได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนคูณในหน้า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เนี่ย ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ไม่มีปัญหานะคะ นักเรียนก็ทำได้อยู่แล้ว ดังนั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนทำหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นักเรียนฟังดีๆนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ในหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสอง และหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นะคะ นักเรียนมีเวลาทั้งวันนะ นักเรียนสามารถทำหนึ่งหน้าแล้วพักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมาทำอีกหนึ่งหน้าแล้วพักอีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูคิดว่ามันไม่ได้ยากเกินไปนะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่ะนะคะเหมือนเดิมนะคะตัวตั้งสี่หลักตัวคูณหนึ่งหลักอันนี้ก็ถือว่าไม่ยากเพราะว่านะคะเทคนิคเดียวกันกับที่เราเรียนผ่านมาสิ่งที่ยากคือถ้านักเรียนท่องสูตรคูณไม่เป็น เวลานักเรียนทำนักเรียนจะต้องดูสูตรคูณ นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนดูสูตรคูณแล้วนักเรียนรู้วิธีการคูณนักเรียนจะสามารถคูณเป็น แต่ถ้านักเรียนอยากให้มันคล่องมากขึ้นนะคะนักเรียนต้องท่องสูตรคูณได้อย่างน้อยแม่เก้า นะคะสำคัญมากๆนะนักเรียนเวลาในบริบทจริงๆเวลานักเรียนทำข้อสอบ นักเรียนไม่สามารถดูสูตรคูณได้นะคะคุณครูจะไม่อนุญาตให้นักเรียนดูสูตรคูณเวลานักเรียนสอบถ้าสมมุตินักเรียนเรียนอยู่ที่โรงเรียน นะแต่ตอนนี้ทำแบบฝึกหัดอนุโลมให้ดูสูตรคูณได้เพราะฉะนั้นนักเรียนฝึกเลยค่ะอย่างน้อยวันละแม่นักเรียนใช้เวลาประมาณเก้าวันถึงสิบสองวันนักเรียนก็จะได้ถึงแม่เก้าหรือถึงแม่สิบสองเลยนะคะ อ่ะนักเรียนมาดูนะคะการคูณเลขสี่หลักกับเลขหนึ่งหลักไม่ยากนะก็เอา ตัวคูณนะคะขึ้นไปคูณข้างบนทีละหลักคูณหลักหน่วยคูณหลักสิบคูณหลักร้อยคูณหลักพันเหมือนกับที่เราทำมานะคะอ่ะมาดูกัน สองคูณหกได้สิบสองค่ะใส่สองค่ะทดหนึ่งในหลักถัดไปค่ะ นะคะสองคูณสี่ได้แปดค่ะทดอีกหนึ่งเป็นเก้าค่ะ สองคูณห้าได้สิบค่ะใส่ศูนย์ค่ะทดหนึ่งในหลักถัดไปค่ะ สองคูณหนึ่งได้สองค่ะบวกอีกหนึ่งเป็นสามค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสามพันเก้าสิบสองเห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะถ้าคูณหลักเดียวง่ายมากๆนักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้ว นะคะ ขอให้คูณตามสเต็ปที่คุณครู kwandao สอนนะ อ่าในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าให้นักเรียนทำเองนะคะข้อที่เหลือ เพื่อฝึกทักษะนะ อ่าต่อไป นะคะเรามายาวมาที่หน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนักเรียนเว้นหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบไว้งานจะได้ไม่เยอะเกินไป นะคะ แต่ถ้าใครอยากที่จะทำคุณครูไม่ว่านะหนึ่งร้อยแปดสิบ นักเรียนสามารถทำมาได้เลยนะคะอ่ามาดูในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดค่ะในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดก็ไม่ได้ต่างกับหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะคะนักเรียนแค่ตั้งเลขคูณเองแค่นั้นนะคะเหมือนเดิมเลยถ้าเขาให้เลขมาสองจำนวนนี้นะคะนักเรียนเวลาตั้งคูณอยากให้คูณง่ายนักเรียนเอาจำนวนที่มีหลักเยอะขึ้น นะคะเพราะว่าการคูณมีคุณสมบัติการสลับที่เหมือนการบวกนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะเอา สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นตัวตั้ง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นักเรียนเขียนเว้นระยะห่างนิดนึง เพราะเวลาเราใส่ เวลาเราคูณเราจะได้ใส่เลขตรงหลักง่ายขึ้น อ่ะ เส้นนี้สำคัญนะคะ ไม่ขีดไม่ได้ บอกเลย เส้นนี้สำคัญมีความหมายคือหมายถึงเท่ากับค่ะ แต่เส้นล่างเนี่ยไม่สำคัญไม่มีความหมาย ไม่ขีดก็ได้นะคะ หรือนักเรียนอยากขีดสองเส้นแบบหน้านี้ก็ได้ไม่เป็นไร นะคะ เพราะฉะนั้นเส้นนี้สำคัญใครไม่ขีดมานะคะ นักเรียนเวลาทำก็จะ ถ้าอยู่กับคุณครูห้องเรียนปกติครูก็ตัดคะแนนนะคะ นะคะอ่ะมาดูนะคะ เราเอาวางเลขให้ตรงหลักนะคะ เสร็จแล้วเราเอาสามขึ้นไปคูณทีละหลักค่ะ สามคูณหลักหน่วย สามคูณหลักสิบ สามคูณหลักร้อย สามคูณหลักพัน อ่ะดูนะคะ สามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ค่ะ ใส่สี่ค่ะ ทดสองค่ะ ใส่สี่ในหลักหน่วย ทดสองในหลักสิบค่ะ ทดสองในหลักถัดไป นะคะ สามคูณสี่ได้สิบสองค่ะลูก สาม เอาขึ้นไปคูณสี่ค่ะ ได้สิบสองค่ะ สิบสองบวกตัวทดอีกสองเป็นสิบสี่ค่ะ ใส่สี่ให้ตรงหลักสิบนะคะ ต่อไปค่ะ สามคูณห้าได้สิบห้าค่ะ บวกหนึ่งค่ะ เป็นสิบหกค่ะ ใส่หกให้ตรงหลักร้อยค่ะ ทดหนึ่งในหลักสิบค่ะ สาม ห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ใส่หกทดหนึ่งนะคะ สามคูณสองได้หกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดค่ะ ใส่เจ็ดให้ตรงหลักพันค่ะ เวลาเราสรุปตอบนะคะ เราก็สรุปได้เลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือการคูณเหมือนหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแหละ แต่เพียงแต่เราเขียนโจทย์เองแค่นั้นนะคะอ่ะในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนักเรียนทำเอง นะคะ kwandao ไปที่หน้าหนึ่งร้อย แปดสิบสองหน้านี้น่าสนใจนะอ่ะน่าสนใจยังไงนักเรียนมาดูนะคะ เวลานักเรียนเจอเลขที่คูณลงท้ายด้วยสิบด้วยร้อยด้วยพันเนี่ย วิธีการคูณนักเรียนไม่ต้องตั้งคูณให้เสียเวลาค่ะครูให้เทคนิคนักเรียนในวันนี้นะคะแล้วนักเรียนนำไปใช้จนเรียนให้จบป หก เลยค่ะ มันง่ายมากๆนะคะ คูณด้วยสิบด้วยร้อยด้วยพันนะคะหรือ คูณด้วย สาม เลขที่ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ นะคะมันมีวิธีการคิดของมันอยู่นะคะมาดูกันนะคะอ่ะถ้าคูณด้วยสิบเนี่ยง่ายเลยนะคะคูณด้วยสิบง่ายๆเลยนักเรียนเอาวิธีการมองนะข้อหนึ่งค่ะยกตัวอย่างนักเรียนเอาสิบแปดคูณหนึ่งค่ะ อะไรคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับตัวมันเองถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสิบแปดคูณหนึ่งได้สิบแปดค่ะ แล้วมีศูนย์หนึ่งตัวดึงศูนย์มาใส่หนึ่งตัวสรุปว่าสิบคูณสิบแปดได้หนึ่งร้อยแปดสิบค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ อ่ะลองดูอีกข้อหนึ่งค่ะเจ็ดสิบสี่คูณหนึ่งค่ะได้เจ็ดสิบสี่ค่ะ มีศูนย์หนึ่งตัวดึงมาหนึ่งตัวค่ะได้เจ็ดร้อยสี่สิบค่ะ นะคะอ่ะมาดูใหม่ข้อห้าค่ะเก้าสิบแปดคูณหนึ่งได้เก้าสิบแปดค่ะ มีศูนย์หนึ่งตัวดึงมาหนึ่งตัวได้เก้าร้อยแปดสิบค่ะง่ายไหมคะ อ่าง่ายนะคะเพราะฉะนั้นในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนักเรียนทำเองที่เหลือง่ายมากๆนะคะไม่ได้ยากเลย นะในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองนักเรียนทำเองนะคะ อ่านะคะต่อไปในหน้าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบสามมีความเร้าใจขึ้นมานิดนึงแต่ไม่ได้ยากมากนะคะเร้าใจไม่ได้เร้าใจมากถ้านักเรียน อ่า ได้เทคนิคเมื่อกี้ไปแล้วนะคะอ่ามาดูกันนะคะวิธีการคูณเลยค่ะถ้าหนูไม่อยากถ้าหนูไม่อยากไปตั้งคูณแบบนี้ในกระดาษทดนะ อ่ะหนูก็คูณแบบนี้ค่ะลูกขาดูนะครูเอาสามคูณหนึ่งค่ะได้สามใส่ในหลักหน่วยค่ะ ครูเอาสามคูณห้าค่ะได้สิบห้าค่ะใส่ในหลักร้อยกับหลักสิบ เพราะฉะนั้นห้าสิบเอ็ดคูณสามได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามค่ะมาดูตรงนี้ค่ะห้าสิบเอ็ดคูณสามได้หนึ่งร้อยห้าสิบสามแล้วเราคูณไปแล้วเมื่อกี้ แล้วเราก็เติมศูนย์ไปอีกหนึ่งตัวแค่นั้นเองค่ะง่ายมากๆเลย อ่าดูใหม่นะคะครูขวัญดาวพาทำอีกหนึ่งข้อค่ะตัวนี้เราเอาหกคูณหกค่ะ หกคูณหกได้สามสิบหกถูกไหมคะใส่หกค่ะ ทดสามในหลักสิบค่ะ หกคูณหกได้สามสิบหกค่ะใส่หกในหลักหน่วยทดสามในหลักสิบ อ่าต่อไปเอาหกคูณแปดค่ะ หกคูณแปดได้ สี่สิบแปด สี่สิบแปดบวกอีกสามค่ะเป็นห้าสิบเอ็ดค่ะนักเรียนใส่ห้าสิบเอ็ดเลยค่ะ ก็จะเป็นห้าร้อยสิบหก แปดสิบหกคูณหกได้ห้าร้อยสิบหก อ่าเสร็จแล้วนะคะมาดูข้างล่างค่ะแปดสิบหกคูณหกได้ ห้าร้อยสิบหกแล้วนะคะเราเติมศูนย์ไปหนึ่งตัวค่ะมีศูนย์มาหนึ่งตัว จบแล้วค่ะแค่นี้เอง อ่าลองพยายามทำด้วยตนเองนะคะ ในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามภาระงานของนักเรียนวันนี้นะคะก็จะมีในหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด และในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสองและในหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามนะคะวันนี้คุณครูให้สี่หน้าเลย ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณได้นักเรียนจะใช้เวลาทำประมาณ ยี่สิบนาทีเสร็จค่ะ โอเคนะคะนักเรียนดูวิดีโอของครูขวัญดาวให้จบก่อนแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดนะคะจะได้เข้าใจ